สวัสดีครับ
แคะขี้หัวอีก
มันตัดได้ไงมันตัดออกได้ คนบ้านาฬิกาครับ เพิ่งมาส่งสดๆร้อนๆเลยไปเล่น Shopee ก็เด้งขึ้นมานะใหม่แล้วกับนาฬิกาหน้าตาทูน่าทูน่าคนจนนะครับ รู้สึกสะดุดตามากก็เลยเฮ้ยกดมาดูก่อนดิด้วยราคาค่าตัวมันแค่ประมาณอ่ะ สองร้อยกว่าบาท อ่าสองร้อยกว่าบาท ให้ดูก่อน นะครับ ยี่ห้อที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับสำหรับนาฬิกาเกรดราคาแบบ ระดับล่างราคาถูกเลยอะนะ คือแบรนด์ Grand Eagle นะครับ ไม่ใช่ Grand Seiko นะ Grand Eagle นะครับซึ่งชื่อเก่าเขาก็คืออ่า อเมริกา Eagle นะครับซึ่งก็ไม่ใช่ American Eagle นะครับ สงสัยตัวลิขสิทธิ์เดี๋ยวต้องเปลี่ยนชื่อใหม่นะ ก็เป็นนาฬิกาที่เราจะเห็นตามแบบว่าตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยงานวัด ตามบนห้างที่แบบเป็น shelf ที่อยู่แบบข้างนอกข้างนอกขายคู่กับพวกแบบกางเกงในบ็อกเซอร์ <laughs> ขายคู่กับเสื้อผ้าตลาดนัดไม่รู้นั้นเลยมันจะอยู่กับแบบแบบนั้นน่ะ แล้วก็ราคามันก็จะประมาณแบบนี้อย่างเงี้ยสองสามร้อยบาท ไม่เกินสี่ร้อย บางเรือนเอามาลดเหลือร้อยกว่าบาทก็มีนะอย่างเรือนเนี้ย ได้มาประมาณสองร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ราคาส่งช้ำใจเหลือเกินไปเปิดเว็บดูมีคน มีร้านที่สำเพ็งเข้ามาขายราคาส่งเหลือเรือนละร้อยเจ็ดสิบบาทเอง แต่มันคงต้องซื้อเยอะไงแต่เราแค่ซื้อมารีวิวเท่านั้นนะครับ ก็ผมเป็นนาฬิกาที่รู้สึกว่าแรกเห็นที่ผมได้จับนะ ผมเห็นแล้วว่าเอ้ยมันหน้าตาดีดีมากเลยอะหน้าตาดีจริงราคามันก็ถูกอะถูกแสนถูกเอามาใส่ให้มันพังไปมันก็ไม่น่าเสียดายใช่ไหม อันนี้ก็ ยังไม่ได้ลอกเลยใหม่ๆ อืมนะครับ อ่านี่ใหม่ๆนะอเมริกา ไม่ใช่ดิ Grand Eagle นะครับ ปึ๊บ สำหรับรหัสรุ่นนะครับ ไม่รู้นะครับพยายามหาแล้วไม่มีรหัสรุ่นบอก นะแล้วก็นาฬิการาคาเท่านี้นะครับแม่งไม่ให้ได้ให้กล่องมาด้วย อ่ามันไม่ได้ให้กล่องมานะครับไม่มีกล่องให้ดูแล้วกันแต่เอาเป็นว่ากล่องมันก็กล่องกระดาษเล็กๆอันนึงไม่มีอะไรเลยนะครับไม่ต้องไปใส่ใจมาก ก็จะมีตัวนี้ติดมาด้วย นะครับ เป็นนาฬิกาแบรนด์จีนแน่ๆอยู่แล้วนะ จีนแน่นอนมันอยู่มันอยู่มานานมากแบรนด์นี้นะครับ ก็เป็นนาฬิกา ถ้าเทียบกับราคาค่าตัวมันผมก็ยังมองว่ามันก็ยังดีอ่ะผมมองว่ามันไม่ได้ห่วยแตกขนาดนั้นนะถ้าเรามองกันเรื่องราคาด้วยนะครับราคามันอยู่เนี่ย ร้อยสองร้อยสามร้อยบาท จะเอาดีเท่าราคาแบบว่าหมื่นกว่าบาทหลักพันมันไม่ไม่ใช่นะ ตัวสายที่ให้มาก็เป็นสายซิลิโคนก็มีความแบบนิ่มมากๆ นิ่มคือนิ่มนิ่มไปเลยอ่ะ อืม นิ่มนิ่มนิ่มมากนะ buckle ก็เป็น buckle ธรรมดา นะครับ ตัว ทรงทูน่าก็เป็นทรงกระป๋องนะครับเขาเรียกฝรั่งเรียกทรง can นะฮะทรงกระป๋องนะฮะ ก็เป็นวัสดุอลลอยอยู่แล้วนะครับ จับผมจะรู้เลยมันเป็นอลลอยที่แต่ว่า ขัดมาค่อนข้างจะดีมากๆเลยหมายถึงว่าขัดมาดู ละมุนละมุนนิ้วเวลาเราลูบอ่ะอืมดูแบบเรียบเนียนดีนะครับ ไม่ได้แบบหยาบๆแบบนาฬิกาจีนหลายหลายแบรนด์นะขัดมาหยาบทุเรศมากถ้าราคาเท่านี้ นะฮะแล้วก็จะมีสกรูน็อตที่เป็นน็อตไม่รู้น็อตจริงน็อตหลอกนะ แต่ว่าตัวน็อตก็จะมีการรม ดำมาด้วยนะฮะก็ดูดุดันดีดูสวยนะครับ หน้าปัดนาฬิกาก็เป็นปกติของเขาเลยนะ ก็จะมี Grand Eagle นะฮะแล้วก็คำว่า Lucky นะครับ จะเป็นทุกตัวของเขานะ มีหลักพายน้ำมาให้ หลักพายน้ำก็ประมาณนึงครับใช้ได้แหละก็พอมีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีเลยนะ พอจะติดอยู่นะ ขอบ bezel นะครับ ก็หมุนได้นะครับ จะหมุนดีด้วยนะครับ bezel มาดีครับ หมุนแบบดูแข็งแรง อันนี้ดูแข็งแรง อันนี้อันนี้เราต้องชมเขานะ อ่า แข็งแรงครับ อันนี้แข็งแรง อันนี้ผ่านนะ แล้วก็ การหยิบจับหมายถึงว่าจะจับหมุน bezel จะมาเราจะเขาเรียกอะไรจับเวลาใช่ปะก็จับง่ายนะครับมันยังมีพื้นที่ให้เราได้ได้ได้เกาะอยู่นะ ส่วนตัวเคสที่เป็นถังนะครับ ก็ ค่อนข้างบาง ผมว่าเออดูบางดี กลิ่นอายของทูน่าเลยมันแม่งจะมีความแบบหนาๆหน่อย นะครับ ดูใหญ่ๆเบิ่มๆเลยนะฮะ แล้วก็อีกอย่างที่ผมชอบคือเรื่องของตัวจุดที่เป็นมงกุฎนะครับ หรือว่าเป็นมะยมเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีมากตรงที่ว่าเวลากดเข้าไปแล้วเนี่ยค่อนข้างจะหลบเข้าไปในตัวเคสเลยนะ ไม่ปูดออกมามากนะครับ ดูเนียนดี ผมว่ามันดูเป็น detail เล็กๆที่ผมชอบนะ แต่ถ้าเป็นทูน่าปกติเราโอ้โหมงกุฎอันเบ้อเริ่มนะครับแม่งเท่าปลายนิ้วก้อยนะฮะแต่นั่นมันเป็นพวก diver ดำน้ำนะ เดี๋ยวจะวัดไซส์ให้ก่อนแล้วกันนาฬิกาไม่ได้มีลูกเล่นเยอะ รีวิวแป๊บเดียว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสายให้ดูกัน วัดไซส์เลยนะครับ วัดตรงๆเลยเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบหกจุดสาม มิลนะครับ สี่สิบหกจุดสาม มิล นะมาตรฐานของทรงทูน่าถือผมว่ามันเล็กด้วยนะทูน่าปกติมันจะใหญ่กว่านี้นะ งานอโนไดสีนะครับ ก็ถือว่าผมว่าทำออกมาได้ดีเลยนะ มันมันดูเรียบเนียนเนี่ยดูสีดำๆเนี่ย ทุกคนจะเห็นแล้วมันดูเนียนดีมากเลย กับราคาเท่านี้ ฝาหลังครับก็เป็นสไตล์ฝาอัดนะครับ ฝาอัดสุญญากาศธรรมดา นะ เราก็จะได้เห็นข้างหลังเครื่องเขาด้วยนะ ส่วนตัวเครื่องของแบรนด์นี้ครับก็ใช้เป็นเครื่องญี่ปุ่นเนี่ยครับ เครื่องตัวเล็กอะเริ่มต้นนะครับ เป็น Japan Movement อยู่แล้ว ลักสาย ขนาดของสายนะครับ หรือว่า lug to lug เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสอง มิลไซส์มาตรฐานของซูทูน่านะ เดี๋ยวผมจะเทียบกับ Fox Box ที่เราเคยทำการรีวิวไปให้ดูกัน นี่คือ Fox Box นะครับ ที่ทำการ อัปเกรดสายเป็นสายทรงแบบจิวเวลรี่นะครับ ซึ่งที่อ่าซึ่งก็ตลกขบขันกันที่ว่าสายมันแพงกว่านาฬิกาอีกนะครับ การนี้ก็คืออ่ะเราให้ดูกัน Fox Box ใหญ่มากไปเลย Fox Box โคตรใหญ่เห็นไหม ระบบกันน้ำนะครับแบรนด์นี้นะครับ ระบบกันน้ำนี่คือแบบว่าน้ำกระเซ็นครับ สาม เอ ที เอ็ม ก็คือใส่แบบกันน้ำกันฝนนะโดนน้ำผ่านๆระดับหนึ่งไม่ควรจุ่มน้ำเลยนะ เป็นนาฬิกาแฟชั่นนั่นเองนะอย่าไปใส่เล่นน้ำแล้วกัน สำหรับนาฬิกาเกรดราคาประมาณแบบนี้นะครับ ก็ผมมองว่ามันเป็นนาฬิกาที่ ควรค่าแก่การจับมาเปลี่ยนสายมากๆเลย ถ้าเปลี่ยนสายเมื่อไหร่นาฬิกามันจะดูดีแบบผิดหูผิดตามากๆนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้นาฬิกาในงบที่เรามีจำกัด ดูหรูหราดูสวยเงี้ยแนะนำว่าให้ซื้อสายนาฬิกามาเปลี่ยนนะครับ สายจะแพงกว่าตัวเรือนช่างมันนะ แต่ว่าให้มันอยู่ในงบที่เราตั้งไว้ นาฬิกาจะแบบดีมาก ผิดหูผิดตาเลยเหมือนเหมือนเหมือนเรือนนี้นะครับ แค่ผมยอมจ่ายสาย เข้าไปนะครับ อยู่ที่ประมาณพันประมาณพันหนึ่งอะพันนิดๆจำไม่ได้ สายมันประมาณหกเจ็ดร้อยเป็นเกรดประมาณสแตนเลสสามศูนย์สี่หรืออะไรเนี่ยประมาณเนี้ยยังไม่ได้ไปถึงขั้นเกรดสแตนเลสที่เป็นเจ็ดร้อยกว่า หรือว่าเก้าร้อยกว่าที่ว่าเส้นหนึ่งหลายๆพันยังไม่ใช่ แต่ก็ได้นาฬิกาหน้าตาแบบนี้เลย เปลี่ยนทันที คนละเรื่องนะฮะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดือนนี้ ผมก็จะเปลี่ยนสายให้ดูด้วยนะ จะเปลี่ยนสายให้ดูว่าจะเป็นสายที่เป็นสแตนเลสนะ เดี๋ยวยืมจากอีเรือนมาใส่ก่อนนะครับ แล้วก็สายที่เป็นสายผ้านาโต้ด้วย แล้วก็มีของแต่งนิดหน่อยเดี๋ยวหยิบให้ดูรองแขนนะฮะ ซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นของเก่าเก็บของผมเองนะฮะ มันเป็นตัวติดของตัว Seiko Sport ห้า นะครับ ผมรู้สึกว่านาฬิกาอัลลอยเนี่ย เวลามันโดนเหงื่อ เวลามันจะไปก่อนเนี่ยคือข้างหลังครับ ถ้าเราไม่เช็ดไม่ทำความสะอาดในทุกครั้งที่เราเก็บอ่ะ จะมันจะเป็นขี้เกลือกัดเข้าไปข้างในหมดนะ ผมก็รู้สึกว่าเออถ้าลองมาวางดูมันน่าจะเท่ดี เนี่ย น่าจะมีความแบบ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะทำอะไรกับมันได้บ้างนะ คราวนี้เรามาพูดถึงตัวแบรนด์เขาอีกนิดนึงนะครับ แบรนด์เขาจริงๆแล้วเนี่ย ด้วยมาตรฐานนาฬิกามันสมราคาอยู่แล้วครับตั้งแต่สมัยอเมริกาคือเพราะว่าผมก็ซื้อมาเล่นบ่อยๆนะเหมือนสองเรือนนี้ นี่คือชื่อแบรนด์จะเป็นชื่อเก่าอยู่ นี่ ก็จะเป็นอเมริกา Eagle ทั้งสองสองตัวเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวทรง ตัว Patek Philippe นะครับตัว Nautilus นะครับ ส่วนตัวเนี้ยพยายามจะก๊อปตัว เอ พี นะ Royal Oak แต่มันกลับกลายเป็นว่ามันจะเป็นเหมือนตัว ดี วัน Milano ครับตัวที่เป็นเครื่องควอตซ์ตัวที่เป็นตัว thin ตัวผอมอะ มันจะเป็นเหมือน ดี วัน Milano มากนะฮะแล้วก็เนี่ยดูงานงานมันไม่ได้แย่เลย นี่อัลลอยนะครับ แต่ดูเขาขัดงานบางคมสวยนะฮะแต่พอเราอาจจะผิวสัมผัสเวลาลูบเนี่ยเราอาจจะรู้สึกได้บ้างว่ามันยังแบบว่า ขรุขระนิดนิดหน่อยๆอ่ามีการเขาเรียกว่าลูบไปมันมี อ่าสะกิดนิ้วอยู่บ้าง นะ เนี่ย นาฬิการาคาแบบว่าสองสามร้อยบาท มันมันก็จะมาดีอยู่แค่ตรงนี้เห็นไหมและสายมันก็จะให้สายแบบนี้มา ซึ่งมันต้องไปเปลี่ยนสายนะ นี่ก็เหมือนกัน มันเป็นนาฬิกาที่แบบว่าผิวสัมผัสดีมากอะถ้าราคาเท่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า ถ้าใครซื้อมาได้นะแล้วแล้วเปลี่ยนสายเป็น custom เขาเป็น mod เป็นนะ คุ้มค่าเดี๋ยวรอดูตอนเปลี่ยนสายเดี๋ยวผมเปลี่ยนสายให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มต้นใส่เป็นสาย ผ้านาโต้ก่อนนะซึ่งจะเป็นสายเส้นนี้ มันต้องดำ นะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูก่อน อ่าเรือนนี้ก็จะดีหน่อยนะครับเวลาเปลี่ยนสายจะง่ายมากเพราะว่าไอ้ตัวลักเขาเนี่ย เขาจะมีรูข้างนอกมาเราสามารถเอาเข็มเนี่ยจิ้ม เพื่อปลดสายออกได้เลย นะครับไม่ต้องมา อ่างัดจากข้างในนี้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนสายให้ดูนะครับเริ่มต้นเดี๋ยวผมใส่สายสแตนเลสให้ดูก่อนเป็นสแตนเลสสีดำหรูหราแน่นอนแค่เปลี่ยนสายเท่านั้น เป็นยังไงนะครับท่าน บอกแล้วแค่เปลี่ยนสายเท่านั้นจริงๆนี่ยังไม่ใช่ลายจิวเวลรี่นะนี่คือสายแบบสายแบบลายธรรมดา นะครับ ใส่สายดีๆสักเส้นหนึ่งโอ้โหสองร้อยกว่าบาท นี่คือสองร้อยกว่าบาทนะครับแค่เป็นสายเท่านั้นจริงๆคนละเรื่องกับเมื่อกี้เลย เนี่ย feeling เดียวกับเรือนนี้เลยเปลี่ยนสายเท่านั้น นะฮะเดี๋ยวจะขึ้นข้อให้ดูก่อนเดี๋ยวผมจะขึ้นข้อให้ให้ให้ดูทีละเรือนเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องถอดไปใส่อีกสายหนึ่ง
ขออนุญาต
สวยจริงๆอ่า เรื่องบอกไปนะฮะตัวกระจกก็เป็น mineral glass นะครับอ่า เป็นกระจกกันรอยนะนี่ เป็นไง น้ำหนักดีขึ้นมากกว่าเดิมอีกด้วยความที่
สายมันหนักขึ้น
อาสายมันหนักขึ้นตัวสายมันเป็นสแตนเลสเนี่ยใช่ไหม ตัวเรือนเนี่ยเป็นอลลอยนะครับอลลอยมันมีน้ำหนักอยู่แล้วแหละแต่พอมันมันมาอยู่ด้วยกันแล้วมัน match นะครับแล้วก็ อ่าตัวสีตัว material นะฮะสีนะเห็นไหมฮะ มีความใกล้เคียงกันสูงเพราะว่าสายเขาขัดทำมาเป็นขัดแบบด้านมาตัวเรือนมันขัดด้านมาเหมือนกัน นี่เป็นไง เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนอีกอันหนึ่ง
อ่าคราวนี้เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนเป็นสายนาโต้นะครับก็จะใส่ง่ายขึ้นกว่ากว่าสายนี้นะฮะแต่ว่าผมก็ยังมั่นใจว่าสายนาโต้เส้นนี้ยังไงก็ดูดีกว่าสายซิลิโคนแบบนี้ ครับแล้วก็คุมโทนด้วยการ ใช้ตัว buckle ตัวห่วงทุกสีดำกันให้หมดเดี๋ยวมาดูกัน
เรียบร้อยจ้า
อันนี้สายนาโต้นะครับเป็นห่วงแบบสายสายซูลูเป็นไง ยังไงพี่ก็ว่ามันก็ยังดู
ยังไงก็ดีกว่าใส่ซิลิโคน
ใช่มันดูดีกว่านะ
แล้วอันนี้ดูเป็นแบบ
คุมโทนใช้ห่วงดำ
อืม
นะ
แต่ก็จะมีไออย่างเลดมันก็จะเป็นความหรูหราเนาะ อันนี้ก็จะดูแบบ ดูชิลขึ้น
ดูไว้ใส่แบบว่าเข้าปงเข้าป่าได้
เออ
นะ
สปอร์ต ดูแบบ เนาะถ้าเป็นแบบว่าวัยรุ่นมันอาจจะไม่ค่อยชอบสายเลดเนาะ
เออผู้ใหญ่เขาชอบสายเลสกันอย่างว่าพี่ก็ชอบสายเลสเหมือนกัน
อืม เพราะเพราะว่าเราแก่แล้วไง
แก่แล้ว เดี๋ยวขึ้นข้อให้ดูเหมือนเดิม ขึ้นเลยนะครับ บอกแล้วนาฬิกา
แต่โมก็ชอบใส่สายแบบใส่สายนาโต้นะโมว่ามันใส่สบาย
ใส่สบายอืม
แล้วพวกสายเลดอะถ้าคนที่ ไม่ชอบจริงๆอะสายเลดมันชอบดูดผิว เวลาเหงื่อออก
โดยเฉพาะแล้วก็มีปัญหากับคนที่เหงื่อเค็มด้วยมันจะชอบก่อนแบบเหมือนเหงื่อมันกัดอย่างเงี้ยมันก็จะรำคาญอะไรเงี้ยเหมือนเราใส่สร้อยเงินสร้อยอะไรเงี้ย
อืม แต่อย่างสายผ้าถ้าใครที่เหงื่อเป็นกรดเหงื่อปงเหงื่อเปรี้ยวอย่างเงี้ยใส่สายผ้า อันนี้ก็ต้องทำความสะอาดดีๆนะไม่งั้นเหม็น
อ๋อใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเคยมีเพื่อน <laughs> ใส่นาฬิกาสายผ้าเงี้ยโคตรเหม็นเลย
ตัวนี้มันจะเป็นสายแบบว่าถ้าตาม หลักที่เขาเรียกกันจริงๆมันจะมันคือสายซูลู นะครับสายซูลู นะ สายซูลูมันต่างกับสายนาโต้คือว่าสายนาโต้เนี่ย ตัวสายนาโต้ห่วงจะเป็นเหลี่ยม นะครับนาโต้จะห่วงเป็นเหลี่ยมแล้วก็ห่วงจะน้อยกว่าซูลูอยู่หนึ่งห่วง
อืม
นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ ที่แตกต่างจากสาย ซูลูเลยก็คือเรื่องของความเรื่องของเรื่องความหนาของตัวสายนาโต้ก็จะบางมาก ส่วนซูลูก็จะหนาหนาหนาแบบเนี้ย อ่าซูลูก็จะหนาหนามีความเป็นแบบว่าสาย ทหารสายซูลูกันเยอะเพราะว่ามันเวลาไปออกรบเวลามันแข็งแรง
แข็งแรง
นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเพิ่มของเล่นเข้าไป
เขาจะเพิ่มฟังก์ชัน
อ่าที่ผมพูดตั้งแต่ต้นคลิปมันจะเพิ่มของเล่นเข้าไปโดยการผมจะใส่ตัวรองแขนนะครับของ Seiko Sport ห้า นะฮะเพิ่มความบ้าๆเข้าไปให้มันดูแบบใหญ่ๆนะฮะ
อืม อืม ดูใหญ่มาก
แล้วก็ข้อดีนะครับถ้ามันใส่ได้ขึ้นมานะข้อดีข้อดีของเจ้าตัวนี้คือมันเป็นตัวที่เอาไว้รองเหงื่อที่ดีเลยอะ เหงื่อก็จะไม่ไปถึงตัวนาฬิกานะครับ
ตัวเรือนก็จะไม่เป็นขี้เกียจกัด
เพราะ อ่าขี้เกียจจะไม่กัดนะเดี๋ยวผมขอเวลาใส่แป๊บหนึ่งนะโดยที่ผมแปลงก็คือผมมันเป็นมันเก่ามากแล้วว่าอันนี้สิบกว่าปีแล้วครับผมก็จะแปลงในการที่คือผมเนี่ย จะทำปลด จะปลดได้ข้างหนึ่งก็คือตรงนี้ ผมปลดออกได้แล้วผมก็ใส่กาวตาชั่งตรงที่หัวมันแข็งเพื่อที่จะ ใส่เข้าใส่ออกได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการใส่เข้าไปก่อน
เรียบร้อย
เป็นไง ทุกอย่างมันอยู่ มันอยู่ที่เราแบบว่าเรารังสรรค์มันขึ้นมานาฬิกาไม่จำเป็นต้องเพาะต้องแพงหรอกนะ
ดูอย่างนี้นะ
ดูมีความแพงขึ้นไหม
กลายเป็นนาฬิกาเอาตรงๆถ้าคนที่แบบไม่ได้รู้จักแบรนด์หรืออะไรแต่รู้ว่าแบบเออนาฬิกา วัสดุอะไรอย่างเงี้ยมันประมาณไหนอะนาฬิกาอันนี้ก็คือมูลค่าเกินสองร้อยไปแล้วนะ
อื้อหือเฉพาะสายสายเส้นนี้ก็ซื้อมาสี่ร้อยมั้งประมาณสี่ห้าร้อยนะครับตัวนี้มันเป็นตัวแบบเกรดดีขึ้นมาหน่อยนะ แล้วก็ตัวไอ้มอหลอนี่คือคือตัวติดเครื่องเซโกห้าถ้าซื้อขายกันก็หลายตังค์เหมือนกัน
อืม ก็
ยังไงก็แพง
นาฬิกาแบรนด์ไอ้ Grand Eagle เหมาะสำหรับคนที่ ซื้อใส่แบบใส่เล่นๆ
เล่นๆอ่ะ
กับเหมาะกับอย่างนึงก็คือว่าเหมาะกับคนที่ชอบ custom นาฬิกานะ
มันไม่เสียดายที่เราทำพัง
มาเออมันจะแบบแกะนู่นถอดนี่ใส่นั่นใส่นี่นะแต่งไปเรื่อย
อันนี้ผมเอามาทำให้ดูให้เป็นแบบว่า inspiration ของแต่ละคนแล้วกันที่แบบว่าอยากได้นาฬิกา
ใช่
ดีๆสักเรือน
อันนี้ลองใส่ขึ้นข้อให้ดูสิเพราะว่ามันก็จะ feeling มันก็จะต่างกัน
มันจะมันจะสูงขึ้นนั่นเอง
อะไรสูงเหรอคะ
นี่ไง เพราะว่าตัวสาย นาโต้เนี่ยมันจะเป็นผ้ารองลอดข้างล่างทับกันอยู่ข้างล่างนะฮะพอใส่ตัวนี้เข้าไปมันยิ่งสูงขึ้นมาอีกมันก็จะได้ feeling แบบดูใหญ่ๆเวอร์ๆอ่ะ
ถ้าใครแบบดูคลิปเรานะแล้วก็แบบสนใจเรื่องแบบว่า สั่งสายหรือแบบ
พูดคุยกันนะ
อยากอืมปรึกษาได้ถามได้ว่าแบบ
พูดคุยพูดคุยกันสนุกสนุกดี
ยังไงดีหรือว่าใครมีความคิดเห็นอะไรเงี้ยบอกเราได้นะว่าว่าควรทำอย่างนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย
เออมัน ผมว่ามันมันสนุกอะ
แลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยน
นาฬิกา อ่ะมันข้อจะประมาณนี้
แต่อย่าบอกว่าพี่ซื้อปาเต็กมารีวิวไม่ได้นะคะโอนเงินมาด้วย อืม
นี่นะ อืมก็
ใครที่แบบ ข้อมือแบบ อันนี้ข้อมือเท่าไหร่นะของพี่กินเออ
เจ็ดนิ้วกี่เซนจำไม่ได้แต่ประมาณเจ็ดนิ้ว
ประมาณนี้แต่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 ถ้าคนที่ข้อมือเล็กๆกว่านี้น่าจะไม่ค่อยเหมาะนะ
มันจะดู มันจะดูใหญ่
มันจะดูใหญ่เกิน
ดูใหญ่เข้าไปเข้าไปอีกนะ
อืม
ถ้าเป็นสายตัวสายสแตนเลสใส่เข้าไปนะสวยมากดูหรูมันจะดูแบบหรูหรูไปเลยอ่ะยิ่งถ้าใส่เป็นลายที่เป็นเป็นลายตัวแพงอะนะใครไหว จะว่าบ้าขึ้นมาไหวไปสเต็ปโค้ดก็ไปเลยนะครับเส้นนึงประมาณห้าหกพัน
อืม
ใครจะบ้าก็ไปเลย
นาฬิกาเรือนละสองร้อย
ใช่แล้วมันมีทำไมอ่ะฝรั่งเขาทำกันเยอะแยะเดี๋ยวจะทำให้ดูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอบ้าๆก่อน
เออ
น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นมานิดนึง อืม จะเพิ่มขึ้นมานิดนึง
ก็แล้วแต่คุณชอบ
จะดูดีดูดีดูดีเนี่ย ดูดีเลย
ทำให้นาฬิกาดูใหญ่ขึ้นเยอะมากอ่ะ
ดูใหญ่และดูแพงมาก
อืม
อันนี้ผมอยากจะพูดทิ้งท้ายไว้ก่อนจบคลิปแล้วกันนะฮะสำหรับผมเลยนะผมเล่นนาฬิกามาหลายปีแล้ว ใส่นาฬิกามาตั้งแต่แบบว่า เด็กๆพ่อเขาปลูกฝังให้ให้ให้รักนาฬิกานะครับซื้อแบบนาฬิกาแพงๆให้ใส่แล้วให้รักษา ผมก็เลยมองว่าคุณค่าของนาฬิกามันไม่ได้อยู่ที่แบรนด์ไม่ได้อยู่ที่ราคาไม่ได้อยู่ที่มูลค่าค่าตัวเลย
อืม
มันอยู่ที่ช่วงเวลานั้นๆครับ ที่เราอยู่กับมัน
อือหือ
เหมือนเรือนนี้ก็เหมือนกัน
คมกริบ
ผมไม่เคย ผมเพิ่งได้มันแล้วผมก็คงไม่ได้ใส่ เก็บไปอยู่ในตู้แต่ผมจะกลับมาคิดถึงมันอีกครั้งตอนไหนรู้ไหมฮะตอนที่ผมเข้าไปดูคลิปวิดีโอในช่องตัวเอง
อืม
แล้วผมเห็นมันแล้วมันจะทำให้ผมอยากกลับเอามันมาใส่ใหม่ เนี่ย มันคือคุณผมว่าคุณค่ามันอยู่ตรงนี้เลยอยู่กับตรงที่ว่าเราได้ใช้เวลาร่วมกับมันมากกว่า
ส่วนนาฬิกาแพงๆถามว่าอยากได้ไหมอยาก
นาฬิกาแพงทุกวันนี้ที่มีมีอยู่เนี่ย ก็ก็นอนอยู่ในกล่องอะไม่ไม่ได้เอามาใส่
อืม
จริงๆนะที่ผมมีแพงๆเรือนนึงหลายๆหมื่นก็อยู่ในกล่องไม่ใส่เก็บ มันก็คือ ผมรู้สึกว่าผมปฏิบัติกับทุกเรือนเหมือนกันหมดจะถูกจะแพงมันมันทำมันเหมือนกัน
แต่จริงๆนะนาฬิกาแบรนด์ที่ถูกมากๆอะบางเรือนอะ คือดีมากดีเวอร์จนแบบ อย่างอีฟอกบ็อกอะ
ฟอกบอกดีมากอันนี้ดีจริงดีจริง
เอออ่ะหยิบมาพูดอีกทีหนึ่งอย่างอีฟอกบ็อกอะ
เราเป็นคนแรก
บ้าบอใครจะรู้ว่ามันราคาเท่าไหร่นะตอนที่ได้มา
เรา ตอนนี้มาสี่ร้อยเองประมาณสี่ร้อยไม่มีรวมไม่รวมสายนะ
ตอนนั้น เออสี่ร้อยอะ แล้วคือเอาเอาแค่ว่าไม่ต้องรวมสายอะอ่ะเก็บสายไปอ่ะดูแค่เนี้ย
สายซิลิโคน
โอ้โหสี่ร้อย รวมสายอีกก็ประมาณพันไม่เกินพัน
พันประมาณพันนิดพัน
พันเศษๆอะ
สายไปในหกหกร้อยมั้ง หกเจ็ดร้อย
ไม่เกินพันสองอะทุกคน
เริ่มได้แบบเนี้ย หน้าตาดี
อืม
ฟังก์ชันดี
แล้วน้ำหนักก็ดีอย่างกับนาฬิกาอย่างกับนาฬิกาเรือนแบบหลัก
โอ้โหน้ำหนักน้ำหนัก น้ำหนักดีเลยน้ำหนักน้ำหนักดี
หลายพันอะ
อืม อันเนี้ยให้ดูเป็นสองสไตล์นะครับอันนี้คือสอง
อันนี้ก็เหมือนกัน สะดุดสะดุด
สองทางเลือกของนาฬิกาทางแบรนด์จีนที่ผ่านการ สวอปของผม
อืม
คัสตอมไปคัสตอมมามันสนุกนาฬิกายิงสนุกเล่นเล่นให้เป็นสนุก
อืมคือแบบว่า อยู่ๆก็จะมาแบบเรียบหรูหรือจะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ มันก็ได้หมดอ่ะ
อืม
อืมนาฬิกาแบบพวกนี้มันก็ไม่ได้ขี้เหร่มันเข้าถึงทุกคนได้ง่ายกว่านะอ่ะ
มันอยู่มันอยู่ที่การทำเลย
ใช
นาฬิกาผมชอบ่ซื้อนาฬิกาธรรมดามาทำให้มันดีขึ้น
อืมทุกคนจะเอื้อมถึงอย่างแน่นอน
นี่ถ้าผมรื้อได้ผมรื้อแล้ว นี่ถ้ารื้อได้รื้อแล้วเนี่ย แต่ไม่เอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพังอีกชอบรื้อแล้ว
ยังโมก็ไม่ได้แบบว่าข้างนาฬิกาอะไรมากในชีวิตนี้ก็นาฬิกาก็จะวนเวียนอยู่กับพวกคาซิโอจีช็อคเลยนะวัยรุ่นอะแต่อันนี้ทุกสาย
นี่ครับ แบบ อืมนี่ผมเก็บทุกอย่างถ้าเป็นสมัยก่อนนะตอนที่ที่อ่าเรายังไม่ได้เดือดร้อนเงินอ่ะ โอ้โห เข้าช็อปตลอดตบไซโก้งไซโก้ตบแหลกเลยมันพอเราเข้ามามามาแบบอยู่ในวงการเนี้ยเล่นนาฬิกาเล่นอะไรเงี้ยหนักๆเข้าแล้วแบบ
อืม
เราก็เริ่ม อิ่มกับ เราเริ่มอิ่มอ่ะเราเริ่มอิ่มว่าแบบปกติละ จริงๆนาฬิกาหมื่นกว่าบาทไม่ได้แพงหรอกมันก็ราคาปกติของมันอะตาม กรรมวิธีในการที่เขาทำขึ้นมานะครับ แต่พอผมมาเจอแบบพวกนาฬิกา homemade เนี่ยเอ้ยมันน่าสนใจมันถูก มันทำไมมันถูกจังวะแล้วมันอ่า
อืม มันดีหรือเปล่า
เรือนไหนมันดีเรือนไหนมันไม่ดี เพราะว่าเรือนที่ผมเอามารีวิวส่วนมากจะต้องเป็นเรือนที่ใช้ได้นะครับ ใช้ได้หมดนะ
อันที่ใช้ไม่ได้ก็มี
ใช้ไม่ได้ผมจะไม่เอามารีวิวถ้าผมมีเนี่ยโอ้โหตั้งกี่ร้อยเรือนอยู่ในตู้ที่หลายเรือนไม่ได้เอามารีวิวนะฮะเพราะผมรู้สึกว่ามันทำลงคลิปไปก็ไม่ดีอ่ะคือคนซื้อไปเดี๋ยวไม่ดีก็มาด่าเรา
อืม เออแล้วถ้าเราแล้วเรา
ใช่แล้วก็น้อยมากที่ในที่ที่เราจะได้สปอนเซอร์คือน้อยจริงๆส่วนมากเราซื้อล้วนมันมันซื้อได้อะสองสามร้อย
อืมแล้วก็แปลงโฉมให้มันเนาะ
สองสามร้อยสองสามพันแต่มันซื้อได้ตลอด แต่ถ้ามันซื้อทีหลายหมื่นมันซื้อไม่ไหวเดี๋ยวนี้
แล้วก็เลือกที่จะแบบแปลงโฉมให้มันดูดีขึ้น
ใช่ไปมาก็เรือนนั้นก็กลายเป็นพันอยู่ดีนะครับขึ้นพันอยู่ดีก็เนี่ยใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe ด้วยนะฮะพูดคุยกันได้นะสอบถามได้แต่ผมผมจะวางลิงก์ไว้ให้แล้วการสลับเรือนนี้ที่ผมไปได้มานะรู้สึกมันสองร้อยกว่าบาทเท่านั้นแหละนะส่วนตัวสายเนี่ยไปพิมพ์หากันได้เลย Lazada Shopee
อืม
ร้านเพจใน Facebook มีเยอะแยะนะฮะ
หรือ
จริงๆอ่ะผมอ่ะจ้องจะใส่จิบเบอรี่ด้วยซ้ำสีดำอ่ะแต่คิดว่าสั่งมาคงมันไม่ได้ลงนะครับเหมือนเหมือนเจ้าเรือนเนี้ยใช้เวลาทำคลิปประมาณสองเดือนนะครับ
อืม สั่งสายนานไปหน่อย
สายนานมากนะเพราะว่าเราอยากได้สายถูกไงแบบได้สายแพงแบบเกรดดีแล้วราคาถูกครับเพราะว่าสายแบบเกรดตัวเนี้ยนะครับไอ้สแตนเลสที่เป็นสามศูนย์สี่แบบเนี้ยถ้าไปซื้อร้านที่ในอ่าในไทยเนี่ยที่เป็นเพจเขาก็ต้องมาบวกกำไรครับยังไงเส้นนึงก็ก็คือพันสี่พันห้าครับก็เลยเราต้องยอมรอนะ
ใช่ ใช่ไปแล้วละ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วคลิปนี้นานแล้ว
ส่วนใครมีไอเดียหรือรู้จักนาฬิกาแบรนด์ homemade ดีๆเจ๋งๆส่งมาได้นะคะทุกคนขึ้นข้อพี่ออยแล้วว่าขึ้นข้อหมอมั้งนะสำหรับคนที่ข้อมือใหญ่เนาะสำหรับคนเจ้าเนื้ออย่างเรา
โมกี่นิ้วแล้วแปดนิ้วใช่ป่ะข้อมือแปดนิ้วใช่ไหม
อืมมากกว่าพี่ออย
โมข้อมือแปดนิ้วโมเขาเป็นสาวเจ้าเนื้อนะฮะก็เนี่ยดูเป็น guideline เลยนะสำหรับคนอ้วนคนอะไรอ่ะโอ้ใส่
ใครอ้วน
ไม่ใช่หมายถึงว่าคนที่อ้วนข้อมือใหญ่อย่างเงี้ยโอ้ใส่เท่มากเลยโคตรเท่ดูดิ
อืม โคตรเท่เลยทุกคน
คนชอบนาฬิกาใหญ่อ่ะเท่เลยจริง
เพราะว่านาฬิกาไซส์นี้เนาะ
ๆนาฬิกาที่เป็นทรงทูน่านะครับมันใหญ่อยู่แล้วนะฮะมันต้องมันต้องเป็นเฉพาะทางถึงคนจะชอบมาก
ใช่
จริงๆไอ้แบรนด์ Grand Eagle ตอนนี้เห็นมันออกตัวที่เป็นหน้า monster เลยนะแต่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ผ่านผมว่างานมันยังหยาบๆอยู่ก็เลยไม่ไม่เอามารีวิว
อันนี้มัน มีพายน้ำเปล่า
มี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 
เดี๋ยวเราขึ้นพายน้ำให้ดูตอนนี้เลยแล้วกันเนาะอาจจะอยู่ท้ายคลิปหน่อยเดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้ข้างๆจริงโอเค
อืม อ่ายังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Osmo Production ด้วย
ไป
นาฬิกาดีๆมีที่นี่ไปซื้อกันเอง
คืออะไรคำคมอะไรเนี่ย
ไม่รู้จะพูดอะไร